ไปหาดูเห็ดอีก เมื่อวานยังเอายังไม่หมด วันนี้มันต้องออกมาเพิ่ม เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน แต่ก็ตกไม่หนักเนาะ วันนี้ตอนนี้หยุดแล้ว พอดีแหละ มันจะได้ชะล้างเอา ถ้าดอกแก่มันก็เชื้อมันก็จะลงดินก็เป็นเชื้ออีกต่อไป ตรงนี้ที่เอาเมื่อวาน วันนี้ขึ้นมาใหม่ <laughs> อุ้ย เบิ่งเฮาได้เหยียบนี่ นี่ได้เหยียบนะนี่ <laughs> นั่นนั่นนั่นน่ะ สองดอก สามดอก นี่กำลังแตกขึ้นมารูปรูอยู่ ที่นี่มันคือที่ไหนให้ดูหน่อยสิ หัวกระไดบ้าน หัวกระไดบ้าน วันที่ 2 แล้ว ป๊าด พ่อ มาดู นี่แห้งงาม โอ้โห เกือบได้เหยียบ เอานี่ ขึ้นใหม่นะนี่ เออ เกือบค่อยได้เหยียบเนาะ เจ้าไม่ต้องลงมา
บานหมดแล้วเมื่อวาน
บานหมดแล้ว พอดี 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 วันนี้ยิ่งสวยดีใจมาก มันยังแข็งเป๊กอยู่เลยนะ เพราะว่ามันไม่แก่ นี่ ดูสิ โอ้ย มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เอามาถ่าย
เมื่อวานนี้ยังไม่ออกเลยตัวนี้
ออก แต่มันออกเพิ่ม นี่ นี่ มาดูสิ โอ้ย ดูเป็นชั้นๆ เลย มีปลวก นี่ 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 จอมปลวกแบบนี้ อย่าไปสับถิ่ม อย่าไปเผาถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ปลวกนี่มันจะให้ มันออก พ่อระวัง นี่ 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 ไม่ขึ้นมาใหม่ นี่ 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 เอามาดูสิ นี่ดินกำลังแตก ออกใหม่แล้ว นี่ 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 เกือบเนาะ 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 ต้องให้มันบานแบบนี้มันจะได้ดอกใหญ่เยอะเนาะ มันจะได้มีสวนได้กินหลาย โอ้ย บ่ได้เด้ ได้ไปเอาเสียมมาสับเอาเด้ เดี๋ยวไปเอาเสียมมาก่อน ดินมันแน่น มันเป็นดินโพน จนได้ขุดเอาเนาะ นี่ อวบมาก <laughs> ดู ดู ดูดอกนี้ ดอกนี้ยิ่งอวบนี่ โอ้ มันออกในโพนจอมปลวกแห้งดอกใหญ่ เดี๋ยวเราก็จะไม่ขุดเขานะ เดี๋ยวเสีย จิ้มน้อยๆ จิ้มน้อยๆ เราจะไม่ขุดให้เขาแตก ปีหน้าจะออกอีก เนี่ย คักบ่พี่น้อง คักบ่ นี่ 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 ดอกนี้อ้วน จุ่มปุ๊กเลย เอาเลย มันกำลังพอดีอร่อย ไม่งั้นมันจะเหนียว เราอย่าไปรื้อมันขึ้นนะ แค่นี้นะ นี่ นี่ ไม่เอาก็เสียดายรากมัน ถ้าจะเด็ด เอาแค่ เอาให้มันบานสักนิดก่อน
เอาเลย เดี๋ยวก็บานละ
อันนี้
เดี๋ยวก็บาน
อันนี้มันแก่แล้ว เอาฝังไว้ โอ้โห ยังอยู่ในดินอยู่ก็มี
เชื้อมันเต็มอยู่ในดิน ไม่จำเป็นต้องฝังแล้ว
ฝังแล้ว ให้มันเยอะๆ ไม่ต้องให้มันลดลงหรอก นี่ นี่
อันนี้ถือว่าแก่แล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ทำไมมันไม่บานล่ะ เออ พอดีงามเนาะ นี่ ตุ้ยเลย ป้า มีแต่ดอกงาม มาทางนี้ มาทางนี้นี่ อย่าเหยียบได้ นี่ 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 นี่นะ นี่นะ เอามาด้านนี้ไหม ค่อยจะเดินมาเวียนด้านนี้ พาเพิ่นไทยหมักอยากเก็บหั้นนะ คนที่อยากเก็บนะ มันรอไม่ได้เห็ดนะ ชั่วโมงเดียวนี่มันก็แก่แล้ว ก็อยากจะให้ได้มาเก็บอยู่ แต่ว่ามันรอไม่ได้ อย่างเนี้ยไปอีกชั่วโมงหนึ่งนี่ก็แก่จัดเลย โอ้ย ค่ะ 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 นี่ กวบ กวบ กวนอัน อันที่ออกติดกระโพนปวกนี่ ดอกใหญ่ ต้องเบิ่งได้ ย่านขี้เข็บแมงงอดได้ กลัวตะขาบ กลัวแมงป่อง งามแท้เนาะ พุ่มนั้นน่ะงามแท้เนาะ สวยมาก <laughs> ว้าย ดูดอกนี้ ขาก็ยาว ไอ้เบาไปไหนนี่ ไม่มาเก็บเห็ดกับแม่เลย โอ้ย ดีใจ คิดถึงน้องนุ่นน้องนาวเด้ อยากให้ได้มากิน แกงจืด วันนี้ต้องไปซื้อ ปลูก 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 ฝังไว้ ไว้ให้มัน อย่ากินมดกินทอน อันนี้ก็ เดี๋ยวรอให้มันบานซะก่อน ทางเดินขึ้นบ้านนะคะ